สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี วันนี้เจอของดีนะครับ นี่ครับผม จุดจีขี่งัวครับ เต็มหวยเลยครับ นะครับหมุนนี่เลย เดี๋ยวผมโจมให้เบื้องบาทที่นี่ เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ก่อน พอแล้วหนึ่งขวย มีขวยเดียวนี่ป่ะ <laughs> มีอีกวะเนาะ ห้อยจมใส่ๆแล้วพอ
สีห่าง
แต่โอ้ โจมมันไตออกเลยบ่พอ มันครับ สังกะสีว่าซั่น โจมใส่สังกะสี มาเบิ่งน้ำกันครับ เอาก็บ่โจม บ่มีถัง โจมใส่ถังเลยบ่พอ ให้ลอยขึ้นน้ำไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันละ โจมใส่ถังน้ำดีกว่า นี่ มาเบิ่งกันครับผม ว่าที่ได้หน่อยได้หลาย ใส่แกงหน่อไม้นี่ที่หนึ่ง นี่ ไอ้โจมยังไงล่ะพ่อ ป๊อด คุณนะ โอ้ยลายแหง โอ้ เอาหมกจุกกูพ่อ
เสียงจริงนี่
เดี๋ยวหาแนวส่วนก่อน นี่ แม่นบ่ล่ะคือคืออันน้อยแท้ มันสิได้เบิดบ่ โจมใส่สังกะสีก่อนเนาะบ่เนาะจังเทใส่น้ำเนาะ ไฟจมเลยแม่นจม <laughs> เอาบ่
เก็บออกเลย
เบิ่งกันครับผม โอ้ด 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 หลายครับโอ้ โอ้ ปอด พี่น้องเว้ยโอ้
เก็บเอา
โอ้หลายแฮง แม่มหัน เล่นขี่ครับเล่นขี่ย่ำเด้อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวพอ มันมาเทก่อน ทีนี้ นี่ โจมขี่ครับ เทก่อนมันสิบินหนีมันสิไต่หนี อ่ะวันนี้เรามาเก็บอยู่นี่มัน นี่มัน เบิ่งนี่ครับโอ้ คักขนาด
หมุนไม่ขนาดเลย
มีไผเคยกินนะครับนี่โอ้ย ใส่แกงหน่อไม้คัก เล่นขี้ครับ ขี้งัว โอ้ย นะครับเบิ่ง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  หลายครับหม่องเดียวเลยครับนี่ หม่องเดียวเลย ขี่กับขี่งัวเจ้าของ ที่หนึ่งที่หนึ่ง จังล่างเอาครับ โอ้ยหมดแล้ว พอแล้วครับ อยู่นี่มีบ่ครับ นี่นะเคลียร์เลยโอ้หุ่น กองหน่อยๆกับบักลาย อือหือ ตัวหน่อยตัวใหญ่ โอ้บักลายเลย พูดนะ โอ้ คักขนาด เดี๋ยวหาแนวล่างก่อนบัด หาเบิ่งอีกก่อน นี่จะกอง อันใดก็พอ โอ้หลายแห่งครับโจมชิงว่า ครับมันครับล้างออกครับ โอ้ย ดีได้ล้างหลายน้ำเนี่ย <laughs> อ๋อเรื่องน้ำเงินครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม เมื่อกี้ไปไต่แมงกินนูนมาไต่วังขัวหนึ่งครับ เมื่อพ่อขี่งัว <laughs> พ่อขี่งัวก็เลยโจมเอา อย่าแม่นดับแนวเมื่อซุแนวอยู่แม่ พ่อยังเอาเมื่อซุยัง <laughs> ยังเขียว
น้ำหนองสา
แมงกอกวะพ่อพ่อ แมงกอกวะ
ขวดใต้หญิงก็ไปห้อนเราเนาะ
ใช่ละ อู้ตัวบักใหญ่เลย อุ้ยมาได้ไสนี่เสียโจร มาหาไผบ่มาเนาะ เรียบร้อยครับ มีไผหูจักนะครับว่าแม่งยังครับนี่ กิโลละหลายบาทนะครับผม <laughs> บินมาเลยเนี่ย ไปครับผม ไปเบิ่งกันต่อ ยาวๆครับยาวๆ ไม่มีตัดต่อครับ กำลังเลือกเศษหญ้าออกนะครับ เนี่ยเอาน้ำอีกก่อน โอ้ เล่นขี้รอบดึก ได้หลายอยู่ด้วยครับ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ เทใส่สังกะสีบ่พ่อพ่อ ห้องกะสีเลียนใส่น้ำน้ำอีกแล้ว โอ้มีแยงเขียว โอ้สุดยอดครับ สุดยอดมากเลย ใครเคยกินนะครับนี่ครับผม แมงจุดกี่ขี้งัวขี้ควาย โอ้หลายแห่ง กองเดียวครับ เต็มเลย แหม สุดยอดขนาด เลือกเศษใบไม้ออกครับ ใบไม้ใบหญ้า อันนี้ซุ่มลูกมันบ่นี่พ่อ จับทีละเล็กทีละหน่อย กว่าสิหล่อน งั้นยังสิหล่อนเนาะพ่อ เอาใบใหม่มาให้มันไต่ขึ้น งั้นนะลองสูตรดูนะ นี่มันตายหรือเปล่า บ่คือหรอก ค่อยๆแยกเอา เอานั่นบ่ สวิงบ่วะเด้ พ่อ เทใส่นี่เลยบ่พ่อ
บ่หมุนออกไว้บ่
<laughs> ค่อยเก็บ ใกล้สิหมดแล้วล่ะ
จักที อืม
หลายครับ เด็กสิบกวางมึงเด้นี่เนาะวะ คือเต็มคู่พุ่นเลย <laughs> หลายอีหลีเลยแม่ หลายอีหลีเลย
เรียกไปเรียกมากระบอกตัว กำลังขึ้น
เหยียบข้อหมาซะ หมากัดซะ แล้วก็เล่นขี้ก็สิหอมเนาะมึง
<laughs> เบิ่งครับเบิ่ง
เอาน้ำหดเอาจั่งใดก่อน
แยกออกครับ กวางเดียว ได้อีกสิบกวาง
ได้ขายแล้ว
สมพ่อก็จะเอาไปหาโจมยามมื้อคืนเนาะ
เขาโจมได้ทั้งทีเนี่ยมันไตก็เจ็บอ้าวเก็บโอนมันสะอาดดี แต่มันไตออกมา
เจ้าจะเอามือไปใกล้ดังลูกข่อยเด้อนี่
<laughs> แอะแอะ
ปุ่นมันอีคือบ่เก็บเอา เจ้าก็เศร้าขึ้นมาได้ไหมเนาะได้คนบ่แห้งน่ะ ฮะ เขาก็สิแห้งไปไสฮะ เจ้าปุ่นทั้งสีอยู่หั่น
โอ้เบิ่งครับเบิ่ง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  ผู้ใดเคยกินนะครับผมคอมเมนต์มาได้ครับ ฝากติดตามช่องสอวิชัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวมี ไปหาอย่างดีๆเดี๋ยวถ่ายลงให้เบิ่งครับ มื้อนี้มาหาที่นู่น มาได้จุดจีขี่ จุดจีขี้วัว ของแซ่บที่หายาก หากินยากเด้อครับนี่ คันงัวบ่ขี้ออกก็บ่ได้กินนะครับ <laughs>
นี่เด้อ
เพื่อนๆ เอฟ ซี
ไหน นี่แม่
มีใครเคย กินบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม ล้างน้ำต่อไปครับจักน้ำจักน้ำระบุ ครับผมน้ำต่อไปครับ เริ่มสะอาดแล้ว ครับผม เทน้ำใส่มันก็ไต่งอมๆขึ้นมา
ไหน
ยายเรากินบ่แม่
กิน
<laughs>
แล้วกินแกงใส่หน่อไม้ อันนี้
แกงใส่น้ำใหม่มันแซ่บ
อืมแล้วแกงใส่หน่อไม้ไง
ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮ็ดเมนูหยังเดี๋ยวถ่ายลงให้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ